กำลังใจสำคัญอยู่ที่เธอเมื่อมาเจอเมื่อเธอมายืนเคียงข้างจับมือกันฝ่าฟันด้วยกันทุกอย่างอุปสรรคขวางทางไอ้สิทางสู่คน คนคืออายนั้นมีหัวใจเกินร้อยสุยางยังกระทั่งขอแต่นั่งเสียอายใจอายบ่ถอยนั่งยี่น้อยพ้นฟ้าอุปสรรคเป็นที่หนักปันใดบ่มียอมแพ้ เพียงเธอดูแลดูแลให้กำลังใจ สิพาเข้าไปให้อายเป็นช้างก้าวหน้าอนาคตเราอายเป็นคนนำพารักเธอยิ่งชีวาขอบคุณฟ้าให้เคียงข้าง กัน สองเข้ามาเขาพ่อใจขันคนเยยพอเจียวมีใจเหลียวที่สู่เพื่อน้องปกป้องสุดทางว่าอังวางอันถึงว่าบุญไหลบุญพี่ชายมาผกหักเหลวคือน้องใจที่ออกให้น้องประคองย้ำลาย้ำเมื่อยลาเลิกเลยยิ้มให้อายุเลยพ่อได้สึกใจยายใดความหักกันเช่ายายใดความหักกันเช่าสองก็น้องเคียงกันอย่ามีวันห่างอายหักนา ไล่เด้อน้องเออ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  ขอเสียงคนบ่อาบน้ำมาฟังลำในเร็ว โอ้ยพ่อปั่นกันกับผู้อยู่ทั้งทาน ขอให้มีความสุขมากมายนะครับ จากใจบอยศิริชัยของเจ้าคณะหมอลำใจเกินร้อยส่งความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษมวนวงนี้ที่สิ้นสุดแปดปีหมอลำใจเกินร้อยครับแดนเซอร์เสียง เสียงเพลงที่ครวญปากตามลมหวนดังมาบานแวว เริ่มซอยชายแววมาอีกแล้วน้องไม้ของแฟนไอ้หนุ่มหน้ามนลูกคนจนขอก้มกราบแฟน ถนนก้าวมาหาแฟนไกลเหลือแสนฝั่งน้ำกว้างทางทางสู่วงการ ผ่านมาบางทีใจตก บางวันก็ท้อความฝันเห็นพอลางลาง กราบธรณีช่วยลูกทีให้เมฆเบาบาง เห็นป่าสางแสงสว่างอนุโนไทยใจเกินร้อยลงพลังตั้งท่าเข้ามันมันซาซาวังหน้าอย่าพึ่งแฟนทุกอยากแค่ให้นอนที่สร้างฝันขอให้พ่อ ศิริชัยสิ่งที่ฝันเป็นจริงได้ เอาเบอร์ที่ไม่แฟนให้แรงใจและไปส่องหน้าโทษที่ที่ยังแต่มาหมื่นยิ้มราแบบยังอายเอาเสียงนี้แทนมือกราบแฟน เสียงของบอยกราบเอื้อยกราบอายกราบป้าลุง กราบคุณอา คุณยายฝากบอยไว้ ห้องใจ สักคน บอยบอยใจเกินร้อย ชื่อนี้นั้น ฝากไว้กลางใจปวงชน บอยคนนี้เป็นสมบัติของทุกคน ขอบคุณล้น ดีใจจังว่าหวังตั้งเป็นพลังยิ่งใหญ่ขอเป็นทาสรับใส่ขอบคุณนี้ต้องไทยทอนนี่เสียงบอยที่กำลังออดออดโดยสำนึกในกิจบอยนี่มาเป็นเมตร บ่แม่นมา โนปองลาย ให้ผมมือคอยมีเงินล้านก่อนปีใหม่ทุกคนครับ ขอบพระคุณหลายๆครับผม ขอบพระคุณรอยยิ้มเสียงปรบมือรางวัลนำใจขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านครับ อีกหนึ่งผลงานเพลง พิเศษสำหรับพี่น้องศรีสะเกษ ขอเสียงคนบ่อ่อนซ้อนในจ้า บ่อ่อนซ้อนเด้อบ่ถือเลขกระซัง แต่งกระสร้างทอ เจ้าบ่าวบ่รอพ่อดี เบิ่งหน้าก็เฮ็ดจีวี ดีแน่แต่ก็มีเงินหลาย ฉีกสัญญา พ่อเขาแล้วเจ้าลืมอายแต่งแม่ขันเจ้าพ่อใจแต่งใดแต่งไปอายบ่อนซ้อน รวยแต่สร้างทอง มีก่อนโลดลดขั้นโก ใส่ทองหนักเป็นกิโล ใส่โชว์ว่าเพิ่นคักลาย เฮือนหอหลังลานอยู่กลางบ้านเนื้อที่สิบไร ขันหมากเย้าปานรถไฟแต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนสอ ขอเสียงคนบ่ถือเลขได้แล้ว โอ้ยผิดหวังเนาะ เอิ้นขวัญวอนวอนอวยพรกันดังจนจนห้องเบาใส่ไมโครโฟนเอิ้นคนผูกแขนป้อนไข่ ทำมากลองยาวทรงโตเจ้าบ่าวยิ่งใหญ่ คนซาได้แฟนดีหลายแต่งใดแต่งไปอายบ่อนซ้อน แต่งกระสร้างทองแสงนีออนเฮือนหอดับแล้ว หมู่ฝูงผ้ากันห้องแซวซื่นสมเจ้าบ่าวเจ้าสาวดับไป มีความสุขโลดที่มันสาแฟนเก่าคืออาย อกหักมันบ่พ่อตายแต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนสอน ขอเสียงคนอกหักหน่อยจ้า อกหักก็ถือเลข ขอบคุณครับ เอิ้นขวัญวอนวอนอวยพรกันดังจนจน ห้องเบาใส่ไมโครโฟนเอิ้นคนผูกแขนป้อนไข่ ทำมากลองยาวทรงโตเจ้าบ่าวยิ่งใหญ่ คนซาได้แฟนดีหลายแต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนสอน แต่งกระสร้างทองแสงนีออนเฮือนหอดับแล้ว หมู่ฝูงผ้ากันห้องแซวซื่นสมเจ้าบ่าวเจ้าสาวดับไป มีความสุขโลดที่มันสาแฟนเก่าคืออายอกหักมันบ่พ่อตายแต่งใดแต่งไปอายก็อ่อนสอนอกหักมันบ่คือตายแต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนสอน เป็นทะเลโตนเนาะ ผู้ใดปรบมือคอยมีเงินล้านในกระเป๋าทุกคนครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณเสียงปรบมือแล้วก็รอยยิ้มมันสดใสนำใจไม่ตีดีงามของพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องเพื่อเมืองจังหวัดศรีสะเกษหรือพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลที่เดินทางมารอชมการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยครับพี่น้องนักแสวงบุญที่เดินทางมาทำบุญกับคณะเจ้าภาพวันนี้นะครับเป็นงานมหากฐินนะครับซึ่งเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่คุณพ่อวิชัยศรีจันสอนครับคุณพ่อป้องศรีรังสินศรีรังสินนะครับคุณพ่อเพชรศรีรังสินแม่เพียรพันวงศาแม่คำศรีจันสอนครับนางสาวอุไรศรีจันสอนแม่เปลี่ยนศรีรังสินนะครับนายพิสิทธิ์ศรีรังสินพ่อสอน ศรีจันสอนครับซึ่งคณะเจ้าภาพของเฮานะครับตั้งกองกุศลนะฮะอยู่ที่บ้านเลขที่หกสิบสี่หมู่สิบเอ็ดตำบลผักแพ้วอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับคณะเจ้าภาพโอ้นะฮะคุณแม่วิเชียรศรีจันสอนนายวรพัฒน์ศรีจันสอนนางนุชรีวงชารีนะครับนางสาวนุชรีนุชรีวงชารีนะครับนายวิไลศักดิ์ศรีจันสอนนางพัชพรศรีจันสอนนายพีระพลศรีจันสอนนางสาวชนทิชาศรีจันสอนนายทวีทรัพย์ศรีจันสอนเด็กหญิงณัฐนิชาคำหานพลพร้อมทั้งญาติพี่น้องทุกๆท่านเป็นคณะเจ้าภาพมื้อนี้พี่น้องปรบมือสวดๆในคณะเจ้าภาพเฮาแน่ ครับ ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการหมู่บ้านนะฮะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมทั้งพ่อบ้านประธานเมืองรวมถึงพี่น้องชาวบ้านของเฮาทุกทุกท่านนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ลูกหลานได้ทำการแสดงสมโภชในงานอันสำคัญในมื้อนี้นะครับขอบพระคุณพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกทุกท่านที่สละเวลาหลับเวลานอนมาเป็นกำลังใจมารอชมการแสดงในมื้อนี้ด้วยความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกทุกท่านนี่คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัยพร้อมทั้งลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ ขอเสียงแฟนพันธ์แท้หมอลำใจเกินร้อยในจ้า โดยเฉพาะพี่น้องบ้านหนองให้มื้อนี้มาหลายบอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บอยศิริชัยตั้งวงเป็นปีแรกผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองให้เพิ่น ให้โอกาสมาแสดงในงานสำคัญเท่านั้นพี่น้องจำได้บ่ครับ มาปีแรกเวทียังบ่ทันได้ใหญ่ล่ำอยู่ทงหน้าหางเครื่องห้าสิบกว่าคนปีนั้นนะครับถือว่าพี่น้องน้องให้เฮาได้แจ้งเกิดให้บอยศิริชัยจังได้มีมือนี้แปดปีกับเส้นทางของหมอลำใจเกินร้อยคอยพัฒนาคอยเติมทีละหม่องทีละจุดถมบุญถมคุณพี่น้องพี่น้องให้การให้งานมาก็ได้เป็นทุนเป็นห้อนมาพัฒนาวงมาหล่อเลี้ยงคณะหมอลำใจเกินร้อยก็เติบโตทุกๆปีพร้อมกับพลังของพี่น้องแฟนคลับสนับสนุนด้วยดีมาโดยตลอดเมื่อนี้ดีใจอบอุ่นใจที่คณะเจ้าภาพเพิ่นมองเห็นและให้โอกาสบอยศิริชัยได้มาทำการแสดงนะครับขอบพระคุณหลายๆนะฮะคณะเจ้าภาพผู้เพิ่นรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเหลือกินเหลือใส่เราก็ขึ้นหอดบอยศิริชัยทุกปีทุกปีเด้อสาธุครับ จังหวัดศรีสะเกษนี่คืออูเขาอูน้ำในแต่ละปียี่สิบ สามสิบกว่าคิวงานในเขตศรีสะเกษไกลๆบอนใดพี่น้องกลับมาเป็นกำลังใจมื้อนี้อากาศสิหนาวแน่พี่น้องเอาผ้าห่มหนาๆมาเด้อบ่ให้พี่น้องเมื่อเด้มื้อนี้สิล่ำสอดแกงบอยศิริชัยเมื่อคืนนี่อยู่อุดรธานียนว่าสอดแกงนั่งเครื่องจากอุดรธานีไปถ่ายรายการตั้งแต่แปดโมงเช้าหอดหาโมงแรงนั่งจองตั๋วมาลงอุบลเขายกเลิกได้ซื้อตั๋วเครื่องบินไม่ไปลงจังหวัดร้อยเอ็ดฮอดร้อยเอ็ดสองทุ่มมาฮอดนี่สี่ทุ่มพอดี นะฮะบไดนอนเกือบสองมือสองคืนนะครับแต่ว่ากสิสู่อยู่กับพี่น้องนะครับแสดงให้พี่น้องเบิ่งจนสอดแกงใส่พี่น้องผู้สิเป็นกำลังใจให้บอยศิริชัยสอดแกงยกมือสูงสูงแน่ อย่าถิ่มกันเด้อหนาวกันหนาวน้ำกันอยู่บ่งนี้ละพี่น้องอยากนอนนอนไปเลยนะครับมื้อนี้สนามปูพรมอย่างดีนะฮะหกโมงเช้ากันพี่น้องบ่ลึกนี่ผมสิลงไปปลูกเองสิไปฮื้อผ้าห่มเอง <laughs> นะครับม่วนน้ำกันก็หมอลำใจกันร้อยในรูปแบบล่ำเรื่องตะกอนน้ำน้องขอนแก่นพี่น้องมาฟังเรื่องฟังนิทานมื้อนี้บ่ผิดหวังนะฮะหาเดี๋ยวนี้หมอลำเรื่องตะกอนนี่เหลือหน่อยนะครับแต่ว่าสลับกันกับ